ถ้าจะคบกันปัญหามันติดที่ใคร มินดาถูกโยงมือที่สาม ออฟและธัญญา เรียกได้ว่าอยู่ๆก็ถูกโยงว่าเป็นมือที่สามสำหรับมินดามีทรัพย์สิน โดยถูกจับตามองว่าเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของอดีตคู่รักนักร้องลูกทุ่ง อ๊อฟศุภณัฐกับธัญญ่าอาร์สยามต้องจบลงแบบไม่สวยงามเท่าไหร่ ล่าสุดมินดาจึงถือโอกาสออกมาเคลียร์ใจถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนว่า มีคนไปโยงนะคะว่าเป็นมินหรือเปล่าที่ไปเป็นมือที่สามมินอยากจะบอกแบบชัดเจนเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นมือที่สามนะคะ แล้วก็ไม่เคยเป็นมือที่สามของใครด้วย ไม่เป็นแน่นอน กับประโยคที่ว่าแฟนใหม่น่าคุ้นจัง แล้วคนก็มาโยงที่เรา เราเคยเจอหรือคุยกันมาก่อนไหมสำหรับทั้งคู่สำหรับมินรู้จักค่ะ รู้จักทั้งคู่เลย ส่วนตัวหนูจะรู้จักพี่ออฟมาก่อน รู้จักกันมานานแล้วประมาณ4 ปีแล้ว เที่ยวกันอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นปกติอยู่แล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่ออฟเขามีแฟนนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ปกติเวลาไปไหน เราก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนอยู่แล้ว แต่พอพี่ออฟมีแฟน เขาก็หายไปจากกลุ่มเพื่อนเลย และพอเขาได้กลับมาอยู่กับตัวเอง เขาก็กลับมาเจอเพื่อนตามปกติไม่มีอะไร ถ้าหนูแย่งเขา หนูจะกล้าออกมายืนตรงนี้หรอ หนูก็อายนะคะ หนูไม่ได้แย่ง แล้วหนูก็ไม่ได้เป็นมือที่สาม เพราะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกเลยล่ะค่ะว่า หนูรู้จักกับพี่ออฟมาก่อน เลยคิดว่าหนูรอเสียบ หนูเห็นหลายๆคอมเมนต์เหมือนกันนะคะว่าคบซ้อนหรือเปล่า หรือว่าเรารอเสียบไหม ซึ่งอยากจะบอกว่าไม่ใช่เลยค่ะ ถามว่าในอนาคตมีโอกาสไหม อันนี้หนูก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต อย่างสตอรี่ที่หนูโพสต์ไปเมื่อคืนมันก็มีแค่นั้นเลย มันไม่ได้มีนอกเหนือจากนั้น จริงๆหนูกับพี่ออฟที่วันนั้นไปเจอกัน ก็ไม่ได้คุยกัน เพราะว่าเราเป็นกลุ่มเพื่อน เป็นการนัดกันมาในกลุ่มในแก๊ง แล้วก็ไปเจอกันที่นั่น หนูยอมรับว่าช่วงนี้ได้คุยกันบ่อยขึ้น เพราะหลังจากที่มันเป็นประเด็น พี่เขาก็บอกว่ามันมีมาแบบนี้ หนูก็บอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสค่ะพี่ เมื่อถามว่าสมมุติความสัมพันธ์เดินหน้าได้ไปต่อ คนก็จะยิ่งมองว่าเป็นการตอกย้ำเรื่องของมือที่3ในวันนี้ แล้วถ้าสมมติหนูจะคบกับพี่ออฟ ปัญหามันติดอยู่ที่ใครเหรอคะ เพราะว่าเขาก็เลิกกันแล้วถูกไหม แล้วหนูก็โสด พี่เขาก็โสด เขาเลิกกันขาดแล้วนะคะ ทุกวันนี้ที่คุยกัน คุยในสถานะไหนบ้าง พี่ว่าเขาจีบหนูไหม หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่คุยกันก็คือ เรื่องประเด็นที่เกิดขึ้นตลอดเลย มีล่าสุดที่ส่งเพลงมาให้หนูฟัง หนูถามคืออะไร เขาก็ไม่พูด ในความรู้สึกเรา เราว่ายังไง หนูก็รู้สึกว่าพี่เขาก็น่ารักดีนะคะ ตอนนี้นอกจากออฟ มีคุยกับคนอื่นบ้างไหม ก็หนูโสดค่ะ ใครทักมาคุย ทักมาจีบ หนูก็คุยได้หมดค่ะ แต่ส่วนจะคบหรือไม่คบ อันนี้ก็ต้องลองดูกันไปยาวๆ ได้ปรึกษาเรื่องธัญญาบ้างไหม ไม่ได้ปรึกษาค่ะ จะอารมณ์ประมาณว่าพูดความในใจที่อึดอัดอะไรบ้างค่ะ ถามว่าโกรธธัญญาไหมที่เขาค่อนข้างฟันธงเลยว่าเป็นเราที่เป็นมือที่สามระหว่างเขา หนูไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง แต่หนูแค่รู้สึกเฟลๆว่าทำไมเวลาที่ผ่านมา มีปัญหาหรือสงสัยอะไรจะถามมินตลอด ก็มีการพูดคุยกันตลอด แต่ทำไมครั้งนี้ถึงไม่ถาม มันมีข้อความมาจากเขานะคะ และเขาก็ยกเลิกไป มินก็ถามกลับไปว่ามีอะไรคะตัวเอง แล้วเขาก็เงียบไปเลย อ่านไม่ทันค่ะ มินก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง ถ้าจะคบกันจริงๆ เราแอบกลัวไหม เพราะเขาดูเป็นผู้ชายเจ้าชู้ไปแล้ว ไม่ค่ะ คือเขาก็เป็นของเขาแบบนี้มานานแล้ว เขาชอบเช็คเรตติ้งค่ะ หนูคิดว่าการที่พี่เขาจะคบใครสักคน พี่เขาก็ต้องคิดดี แล้วก็เลือกดีแล้ว ถ้าเขาจะคบแสดงว่าเขาก็ต้องรู้ตัวเองแล้วว่าหยุดได้ ตอนนี้เราสามารถยืนยันสถานะได้เลยใช่ไหม ไม่ได้เป็นมือที่สาม ไม่ได้คบซ้อนนะคะ แล้วก็ไม่ได้แย่งของใครมาด้วยค่ะ